มาพี่น้องมาเบิ่งความพร้อมความสามัคคี ของบ้านสางแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร เตรียมงาน ไปตัดไม้ครับ เก็บ ขั้นมือลิงขั้นไม้กวาด สอยดาวครับเฮ็ดใส่สอยดาววันที่สิบสามเมษายนบุญ พระไทยเขาเปียกครับทางวัดป่ามงคลธรรมวาสพี่น้อง วัดป่ามงคลธรรมวาสเป็นบุญครับบุญพระไทยข้าวเปียก นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเมื่อนี่มา ไปตัดไม้มาเตรียม จากบ้านดอนเขียงครับฟังทางบ้านสังดู ของนางเอ นางเอลูกไอ้สาว ลุงแหล่หรือลุงอุลาแสนโคตร ครับ ลุงแหล่แสนโคตร เพิ่นได้ <coughs> เพิ่นให้ ไม้ มาทำจักสาน ใส่สอยดาวครับ นี่ครับ สาธุบุญนำพี่น้องบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เตรียมความพร้อมเด้อผู้อยู่ไกลกทมต่างจังหวัด มามวนน้ำกันครับมาเอาบุญน้ำกัน สิบสาม สิบสี่เมษายน ครับ สงกรานต์ใส่บั้นสงกรานต์เลยพี่น้อง คนเอาลงไปข้างๆกันละลูกพี่เอาไว้ข้างๆกันละอ่าโอเค ครับนี่กับข้าวน้ำหอมกับเจ้าภาพเพิ่น นางเอเพิ่นก็ให้ มา ให้ท่านมาครับมาทางวัดบ้านเฮาเนี่ยวัดป่ามงคลธรรมวาสเพื่อให้พี่น้องได้กิน เออญาติธรรม ข้าวน้ำหอมเพิ่นครับ เพิ่นก็ให้ท่าน ครับนี่ก็เวลาก็ บ่ายแล้วครับบ่ายๆแล้ว พี่น้องเฮาก็เริ่มสิหิวข้าวแล้วเบิ่งทรง กำลังเอาไม้ลงครับ โอ้ยขวดหยังก็เก็บไว้โลดมัน สกปรกมันสกปรกบ้านเฮา ทำความสะอาดซอยกันครับ มีหลายคู่หลายคนพ่อใหญ่จันเมียนแหน่ พ่อใหญ่สจสายแหน่พ่อใหญ่ พิเศษ เออเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงพาพี่พาน้องเลย จัด หาไม้มาเตรียม มือหน้ามือในก็ลงมาซอยกันพี่น้องเลย บ้านสังแป้นเฮา พ่อใหญ่ตาเอ็ดเนี่ยครับ นี่ก็พ่อใหญ่เข้ม
น้ำข้าวครับ
กินน้ำมะพร้าวพร้อมเอากินเลยครับ นี่ เพิ่นให้ไม้เพิ่นก็ให้ มะพร้าวน้ำหอมมากินพร้อมครับ นี่คือเจ้าภาพเพิ่นก็ถือว่า สาธุบุญน้ำเพิ่นครับ นี่คือความสามัคคีพี่น้อง สามัคคีคือพลัง นี่เฮ็ดหยังก็ต้อง มีพี่มีน้อง มีกำลังใจ ผู้ใดเฮ็ดก็ให้กำลังใจพี่น้องบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามี ศรัทธามีหยังก็ ว่ากันได้ครับ <laughs> ศรัทธาแบบใดก็ได้ น้ำดื่มกาแฟก็ได้ครับ เริ่มต้นแล้วครับ เริ่มต้น ทำบุญแล้ว บุญประทายข้าวเปียก วันที่สิบสามเมษายน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า หกเก้าครับปีหกเก้า แน่อย่าให้บาดมือเด้อหัวหน้าเอ้ย นี่แหละครับก็ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ ไปแต่เช้าก็จนเที่ยงบ่ายครับ ไม่
เอาไว้ใช้สั่น
เอ้า ลูกพี่เลือกหาหยัง
อ่าเพิ่นว่า
ผ้าเออผ้าอยู่ทั้งรถเพิ่นโยนลงใส่บุญ นี่แหละครับบริเวณวัดของวัดป่ามงคลธรรมวาสเฮาครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ครับเออห่มลมเย็นดี มาเฮ็ดจักสานอยู่ในนี่ครับโอ้เย็นสวยๆพี่น้อง นี่ครับคือพื้นที่ของวัด วัดป่าครับวัดป่ามงคลธรรมวาส ครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุก การรับชมขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม <laughs> เออคลิปหน้าพ้อกันไหม เออที่สร้างคลิป มีเนื้อหาสาระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ในหมู่บ้านเฮา ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ